ฝึกสมาธิอย่างไรให้ใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและการไล่ตามเวลา เราหมุนวนในแต่ละวันอย่างไม่รู้จักหยุดพัก เสียงรบกวนจากรถยนต์ เสียงพูดคุยของผู้คน หรือแม้กระทั่งเสียงความคิดที่ไม่หยุดนิ่งในหัวของเรา ทุกๆอย่างนี้ล้วนส่งผลให้เรารู้สึกไม่สามารถมีสมาธิในสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่ บางครั้ง แม้เราจะตั้งใจทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ เรากลับรู้สึกว่าใจของเราไม่นิ่ง ไม่สงบ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถทำให้เราวอกแวกไปได้ง่ายๆ จนท้ายที่สุด เราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จเลย คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางทีเราใช้เวลาทั้งวันกับการทำสิ่งต่างๆ แต่ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรที่จะสำเร็จสักอย่าง เหมือนเป็นการวนเวียนอยู่ในวงจรที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ในพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ได้ทรงสอนว่า การฝึกสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เราหยุดคิดที่ฟุ้งซ่าน และเรียนรู้ที่จะตั้งใจในสิ่งที่กำลังทำ การฝึกสมาธิไม่ได้หมายถึงแค่การนั่งหลับตาในท่าทางใดท่าทางหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการฝึกฝนให้เรามีสติที่ดีและสามารถกำหนดความคิดของเราได้ ปลดปล่อยจากสิ่งที่รบกวนในใจ และมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันขณะ หลายคนมักจะคิดว่าการฝึกสมาธิต้องใช้เวลามาก ต้องมีทักษะเฉพาะตัว แต่ความจริงแล้ว การฝึกสมาธิเป็นสิ่งที่ใครก็สามารถทำได้ แม้แต่ในเวลาสั้นๆ ก็สามารถทำให้จิตใจเรากลับมาสงบได้ หากรู้วิธีและปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเหมาะสม วันนี้เราจะมาคุยกันว่า การฝึกสมาธิให้ใจสงบไม่ฟุ้งซ่านนั้นทำอย่างไร และจะมีเรื่องเล่าหรือวิธีต่างๆที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้เพื่อช่วยให้เราเริ่มต้นในการฝึกสมาธิและสร้างความสงบให้กับจิตใจของเราในทุกๆวัน หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการตั้งเจตนาที่ดี การฝึกสมาธิที่แท้จริง เริ่มต้นจากการตั้งเจตนาที่ดีในใจของเรา สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องฝึกสมาธิ หรือถ้าเราแค่ฝึกตามกระแส หรือคำแนะนำของคนอื่น เราก็จะไม่สามารถมีจิตใจที่สงบได้อย่างแท้จริง พระพุทธศาสนาสอนให้เราตระหนักว่า การฝึกสมาธิไม่ได้เป็นแค่การทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลาย แต่เป็นการพัฒนาจิตใจเพื่อให้สามารถพบความสงบภายในตัวเอง และเป็นการสร้างพื้นฐานที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง หากเราตั้งเจตนาที่ดี ตั้งใจจริง และมุ่งมั่นที่จะทำให้จิตใจสงบ เพื่อความสุขที่แท้จริงของตัวเราเอง สมาธิจะเกิดขึ้นได้ง่าย และจะมั่นคงขึ้น การตั้งเจตนารมณ์ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เมื่อเราปลูกต้นไม้ลงในดินที่ดี และดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและให้ผลดีกลับคืนมา การฝึกสมาธิที่ตั้งเจตนารมณ์ที่ดีเช่นเดียวกัน ก็จะช่วยให้เราไม่ท้อถอยเมื่อเจออุปสรรค และยังคงสามารถฝึกฝนได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับนิทานเรื่องหนึ่งที่พระราชาถามพระอาจารย์ว่า ท่านฝึกสมาธิอย่างไรให้จิตใจสงบ พระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ตอบว่า ท่านต้องตั้งใจให้แน่วแน่ว่า ทุกครั้งที่นั่งสมาธิ สิ่งที่ท่านทำคือการทำให้จิตใจของท่านสงบ และการฝึกสมาธินี้คือการค้นหาความสุขที่แท้จริงจากภายใน พระราชาเริ่มตั้งใจและปฏิบัติตามคำแนะนำของพระอาจารย์อย่างจริงจังทุกๆวัน เขาจะหันมานั่งสมาธิด้วยความตั้งใจ ในที่สุดจิตใจของพระราชาก็เริ่มสงบขึ้น เขาพบว่าทุกครั้งที่เขาฝึกสมาธิ เขาไม่ได้แค่สงบในขณะนั้น แต่เขายังสามารถนำความสงบนั้นไปใช้ในการปกครองอาณาจักรได้ดียิ่งขึ้น พระราชาเริ่มเห็นว่าการฝึกสมาธิไม่ได้เป็นแค่การค้นหาความสงบภายในตัวเอง แต่ยังเป็นการนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น ในการดูแลผู้คนในอาณาจักรของเขา เมื่อเราเริ่มต้นการฝึกสมาธิด้วยเจตนาที่ดี สิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่แค่การพยายามทำให้ใจสงบในขณะนั้น แต่คือการสร้างความสุขจากภายใน ซึ่งจะส่งผลดีต่อทุกๆด้านในชีวิตของเรา ทั้งในเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพจิตใจ หากเราเข้าใจในจุดนี้ และฝึกสมาธิด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น เราก็จะสามารถเข้าใจตัวเองมากขึ้น และค้นพบความสงบที่แท้จริงจากภายในใจ การฝึกสมาธิด้วยเจตนาที่ดี จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีสมาธิที่มั่นคง และสามารถทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้อย่างยั่งยืน สอง หายใจช้าๆ และตั้งสติ หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการฝึกสมาธิ คือการหายใจช้าๆ ลึกๆ และตั้งสติในขณะที่หายใจเข้าและออก หลายครั้งที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่เครียดหรือวิตกกังวล จิตใจของเรามักจะกระสับกระส่าย หายใจเร็วและตื้น ซึ่งทำให้เรารู้สึกไม่สงบและยากที่จะมุ่งมั่นไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่มันกลับกันเมื่อเรารู้สึกการหายใจลึกๆ ช้าๆ จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และทำให้จิตใจของเราสงบลงได้อย่างรวดเร็ว ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราเริ่มรู้สึกเครียดจากการทำงานหรือปัญหาต่างๆ หายใจเข้าอย่างช้าๆ ลึกๆ โดยจินตนาการถึงการหายใจเข้าผ่านทางจมูกและเต็มปอด จากนั้นค่อยๆปล่อยลมหายใจออกไปช้าๆ พร้อมกับปล่อยวางความเครียดและความกังวลในใจออกไปด้วย ในขณะที่ทำเช่นนี้ ความคิดต่างๆที่เคยวุ่นวายในใจของเราจะค่อยๆจางหายไป จิตใจจะมีสติ และสามารถโฟกัสกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น เรื่องเล่าของเด็กชายคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มฝึกสมาธิเป็นตัวอย่างที่ดีในวันหนึ่ง เขาได้ตัดสินใจนั่งสมาธิเป็นครั้งแรก เขานั่งลงในท่าที่สบาย แล้วเริ่มหายใจเข้าและหายใจออกอย่างช้าๆ ขณะหายใจเข้า เขารู้สึกว่าลมหายใจช่วยให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้น และเมื่อหายใจออก เขารู้สึกเหมือนกับว่าความเครียดที่ติดค้างอยู่ในใจเขาเริ่มเบาบางลง ช่วงเวลาไม่นาน จิตใจของเขาก็เริ่มสงบลง เขารู้สึกว่าการฝึกหายใจช้าๆ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาสงบในการนั่งสมาธิ แต่ยังช่วยให้เขามีสมาธิในการทำการบ้านและทำงานได้อย่างดีขึ้น การหายใจลึกๆ ช่วยให้เรามีสติและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อเราฝึกหายใจอย่างมีสติในทุกลมหายใจที่เข้าออก จิตใจของเราจะไม่ไปหลงกับความคิดต่างๆ ที่มักจะมาปรากฏในหัว ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นลอยผ่านไปเหมือนลมหายใจเดียวกัน จิตใจจะกลับมามีสมาธิและสงบลงได้อย่างง่ายดาย สาม ฝึกฝนสมาธิทุกวันอย่างสม่ำเสมอ การฝึกสมาธิไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำได้เพียงครั้งสองครั้งแล้วจบ แต่มันคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจทำทุกวัน แม้บางครั้งจะรู้สึกว่าจิตใจเรายังคงฟุ้งซ่าน และเราไม่สามารถทำสมาธิได้อย่างที่ตั้งใจไว้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรหยุดฝึก หรือสมาธิให้เหมือนกับการออกกำลังกาย หากเราฝึกสมาธิทุกวัน แม้เพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาที จิตใจของเราก็จะค่อยๆปรับตัวให้สงบขึ้นเอง ในนิทานเรื่องหนึ่ง ชาวนาคนหนึ่งที่มีภาระงานในการทำไร่ทำสวน และต้องดูแลครอบครัว ได้ไปหาพระอาจารย์เพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ พระอาจารย์บอกเขาว่า ไม่จำเป็นต้องฝึกสมาธิเป็นเวลานานๆ เพียงแค่ฝึกทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นเวลาแค่ห้านาทีก็เพียงพอแล้ว ชาวนาเริ่มทำตามคำแนะนำ แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน แต่ทุกวันเขาก็พยายามนั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาที หลังจากที่ทำเช่นนี้ไปสักระยะหนึ่ง เขาก็พบว่าไม่เพียงแต่จิตใจเขาที่ได้รับความสงบ แต่เขายังรู้สึกถึงพลังในการทำงานมากขึ้น เขาสามารถทำงานหนักได้ดีขึ้น และมีความสุขในการทำงาน การฝึกสมาธิทุกวันนั้นไม่ต้องเป็นเวลานาน เพียงแค่เรามีความตั้งใจที่จะฝึกฝนทุกวันอย่างสม่ำเสมอ จิตใจของเราก็จะเริ่มรู้จักความสงบได้ง่ายขึ้น และในที่สุดการทำสมาธิก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานและการตัดสินใจต่างๆ สี่ ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น เมื่อเราฝึกสมาธิ ความคิดที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆเข้ามาในใจของเราเสมอ มันอาจเป็นความคิดที่เกี่ยวกับงานที่ยังไม่ได้ทำ ความกังวลในเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่ความคิดที่เราหลงไปในอดีตหรืออนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมชาติของจิตใจเราไม่สามารถควบคุมได้ตลอดเวลา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องยึดติดกับความคิดเหล่านั้น สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางมันไป มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่พยายามฝึกสมาธิให้สำเร็จทุกครั้งที่เขานั่งสมาธิ เขาจะมีความคิดต่างๆมากมายเข้ามาในหัว และรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมใจของเราไม่สงบเลย เขาเริ่มรู้สึกท้อแท้ จนกระทั่งพระอาจารย์ได้ให้คำแนะนำว่าความคิดเหล่านั้นก็เหมือนกับก้อนเมฆในท้องฟ้า เมื่อเมฆลอยผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง พระอาจารย์แนะนำให้เขามองความคิดเหล่านั้นเหมือนเมฆที่ผ่านไป และไม่ต้องยึดติดหรือสนใจมัน ชายคนนั้นเริ่มปล่อยวางความคิดเหล่านั้นไป และไม่นานเขาก็พบว่าการนั่งสมาธิของเขาค่อยๆสงบลง จิตใจของเขามีสมาธิและมั่นคงมากขึ้น การปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการฝึกสมาธิ เพราะยิ่งเราพยายามไปยึดติดกับความคิดเหล่านั้นมากเท่าไหร่ จิตใจก็ยิ่งฟุ้งซ่านมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และมุ่งมั่นอยู่กับการหายใจ หรือลมหายใจที่เข้าออก ทุกๆความคิดที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆหายไป และจิตใจของเราจะค่อยๆกลับมามีสมาธิและสงบลงได้ การฝึกสมาธิเป็นเส้นทางที่ต้องการทั้งความอดทน ความมุ่งมั่น และความสม่ำเสมอ ไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้ที่ต้องคอยดูแล รดน้ำ และให้ความเอาใจใส่ การฝึกสมาธิก็ต้องทำอย่างตั้งใจและไม่รีบร้อน เพราะผลของมันจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ และค่อยๆสะสมจากการฝึกฝนทุกวัน ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิอย่างตั้งใจและมีสติ จิตใจของเราจะเริ่มเงียบสงบมากขึ้น และเราจะสามารถมองเห็นความคิดและความรู้สึกต่างๆได้ชัดเจนขึ้น เราจะเริ่มรู้จักการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับความคิดที่เข้ามาในใจ และค่อยๆทำให้จิตใจของเรามีสมาธิและสงบมากขึ้น แม้ในวันที่โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเครียด การฝึกสมาธิช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ ไม่ตกอยู่ในความวิตกกังวล สิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาหรือภาระต่างๆ จะกลายเป็นสิ่งที่เราเข้าใจและจัดการได้ด้วยใจที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความมีสติ เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิ หรืองานที่มีความเครียดในชีวิตประจำวัน การฝึกสมาธิจะช่วยให้เราคลายความกังวล และทำทุกสิ่งให้เต็มที่ได้ในขณะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกสมาธิคือ การตั้งเจตนารมณ์ที่ดีและจริงจัง เมื่อเรามีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ในการฝึกสมาธิและทำทุกวัน การเปลี่ยนแปลงที่เราคาดหวังก็จะเริ่มปรากฏให้เห็นในที่สุด ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปตามทุกขั้นตอน ลมหายใจแต่ละลมหายใจที่เราหายใจเข้าและหายใจออก เป็นก้าวแรกที่จะนำเรามาถึงความสงบภายในใจ และในที่สุด ความสงบที่เราค้นหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหาไกล แต่อยู่ใกล้แค่เอื้อมภายในใจของเราเอง ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิ เรากำลังฝึกฝนให้ตัวเราเองเป็นคนที่มีสติอยู่ในทุกๆขณะของชีวิต เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรค ความท้าทาย หรือแม้กระทั่งความเครียดในชีวิต เราจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยความสงบและมีสติ ทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ด้วยความเข้าใจและไม่ถูกชักจูงจากอารมณ์ เมื่อฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง ความสงบจากภายในก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสมดุลมากขึ้น ทุกๆวันของเราไม่ว่าจะเจออะไร เราจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ด้วยใจที่สงบ และเต็มไปด้วยความสุขจากภายใน สุดท้ายแล้ว การฝึกสมาธิจะกลายเป็นวิถีชีวิตที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสมาธิในการทำงานหรือการเรียน แต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างแท้จริง ลองให้เวลาทุกวันเป็นเวลาที่เราให้ความสำคัญกับการฝึกฝนใจของเรา บางทีในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อน สมาธินี่แหละที่จะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เรากลับมาสู่ความสงบภายใน และสร้างพลังที่แท้จริงให้กับตัวเอง เริ่มต้นจากวันนี้ตั้งใจทำทุกวัน และคุณจะพบว่าใจที่สงบทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความหมายมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน